เกมนี้เราเล่นเป็นตัวเคียวชิโร่กันบ้างนะฮะแต่ต้องคุยกันตามตรงก่อนนะครับว่าตัวมันเก่งส่วนตัวผมมองนะส่วนตัวมองเองนะเก่งหลังจากที่ได้ธงน้อยกว่า <laughs> ครับส่วนตัวผมมองว่ามันเป็นตัวที่หลอยธงนะครับเออดังนั้นมันก็เลยเหมาะในด้านนั้นมากกว่านะโอเค skill มา อ้าวโดนเฮ้ย วึบหลบอีกทีโอเคแล้วก็บึ๊บอ่าโดนสองตัวฮะสวยๆไปเดี๋ยวผมไปเลยนะครับเพราะว่าเพื่อนเล่นกันแล้วนะผมไปดึงธงเลยนะ เนื่องจากว่าธงได้น้อยกว่าด้วยอีกฝ่ายจะมองเห็นเราเป็นสีเดียวกันผมเลยบอกว่าหลอยธงโคตรดี อ่ะ อันเนี้ยน่าจะเหมือนกันแล้ว <laughs> เหมือนกันแล้ว เหมือนแล้วอ่ะโอเคขอตีหน่อยขอตีหน่อย สวยๆไปสวยๆดึงไปดึงไปโอเคขอหนึ่งทีวึบ อ่าแล้วก็ดึงธงกลับ และเดี๋ยวเราก็จะโดนเขาเล่นคืนนะ <laughs> โดนแน่นอนอ้าวเฮ้ยทำไมไปอ่ะ คนหรือบอทวะเนี่ยเฮ้ยดัง เอส บวกนะเว้ย ไม่สู้เหรอ เหมือนบอทว่ะไม่ผมว่าเขาอาจเขาอาจจะหลุดก็ได้นะ อาจหลุดนะมีสิทธิ์สูงเลย ไคโดเมื่อเมื่อกี้อาจหลุดแต่ไอเนี้ยของจริงแล้ว <laughs> โอเคเดี๋ยวซัดปิวนะครับ วึบ อ้าว skill เสียฟรีจ้า ปึ๊บโอเคหลังจากนี้เราหลอยธงได้แบบสบายแล้วนะแต่จะไปได้ไหมอ่ะ เออนั่นดิจะไปได้ไหมอ่ะเขาเห็นแล้วอ่ะและด่านแม่งสั้นด้วยอ่ะ วึบ อืมตายจ้ะเรียบร้อย ก็เรียกยังไงดี มันเป็นสายวิ่งที่แบบว่ามัน damage มี damage มีมีครับมีมีมีมันมี damage ด้วยแล้วก็หลอยธงได้ดีด้วยถ้าได้ธงน้อยกว่านะครับเพราะว่าอีกฝ่ายจะมองเราเป็นสีพวกเดียวกัน แต่ถามว่าเล่นนะ patch เนี้ย ยังไงอ่ะเนี่ยเจออย่างลูฟี่คิงคองทีก็นอนใช่ไหมเนี่ยอย่างอย่างเงี้ยเราอย่างนี้เราได้เปรียบได้เลยอ่ะรอดูนะว่าไม่น่ามีใครมากันรอดูได้เลยรอดูได้เลย ยกเว้นว่ามีคนเล่นสายหมัดแนวกันธงนะครับ อ่ะมาละ อันเนี้ยเรียกแนวกันธงนะครับ โอเคโดนเกือบตายเดี๋ยวขอดึงก่อน อันเนี้ยก็โอถือว่าโอเคนะเขาเล่นกันธงได้ดีนะ อ่ะโดนละ ตายไหมเนี่ย ตายไหมเนี่ยเกือบ นี่คนหรือบอทวะเนี่ย คือถ้าอย่างบางคนงงว่าทำไมเล่นแบบนี้แบบอาจจะงงก็อาจจะคล้ายๆแบบหลุดนะครับพอหลุดแล้วมันก็เลยเป็นบอทนะฮะ เหมือนว่ะไม่รู้อะคนหรือบอทไม่รู้อะโอเคดึงธงไปก่อนโซโลน่าจะมาอ่ะโอเคแล้วก็บึ๊บหนึ่งที จากนั้นเอาธงเลยนะครับ ทำเท่าที่ได้เนาะแล้วก็เดี๋ยวไปดัก โดนละโอ้ตายทันทีที่เหลืออยู่ที่เพื่อนเนาะรอดไม่รอดนะครับ รอดไม่รอดอยู่ที่เพื่อนละผมผมไม่เกี่ยวละ เท่าที่ได้ อ่ะชนะจบ ส่วนการเล่นเมื่อกี้นะครับ ก็อยู่ rank S บวกนะฮะ อย่างที่เห็นเลยตามนี้นะครับ เผื่อบางคนงงทำไมอยู่ S บวก ผมเล่นตัว sup ครับ ไม่ได้จงใจหรอกเล่นตัว sup มันเลยวนอยู่แค่นี้ <laughs> ครับมาเดี๋ยวคุยถึงตัวละครกันบ้าง เดี๋ยวผมขอสรุปสำหรับตัวเคียวชิโร่ก่อนนะครับ เนื่องจากว่า skill หนึ่งกับสองของมันดีพอๆกัน ยังไงนะครับ skill หนึ่งคือแรงมากนะ แรงเลยเนี่ยเก้าร้อยโคตรแรงเห็นป่ะ ผมบอกเลยว่าแรง ซึ่งบางคนอาจจะมองไม่เห็นแรงมากๆนะครับ แล้วก็ยังมีอีกส่วนหนึ่งด้วยเห็นป่ะ เมื่อฆ่าศัตรูที่เห็นป่ะ เอช พี เหลือหนึ่งอ่ะ เช่นอย่างลูฟี่หรือ โซโลไม่นับเนาะ เพราะว่าโซโลมันอ่าในมันฟื้นฟูเลือดนะครับ อันนั้นไม่นับนะ แต่อย่างลูฟี่นะมีผลทันทีตายเลยนะครับ อันนี้คือข้อดีนะครับ ต้องต้องรู้ก่อนนะ มีคนไม่รู้เยอะนะครับ ส่วน skill ที่สองเนี่ยหลักๆเป็น skill สำหรับในการซัดปิว และ skill ที่หนึ่งกับสองเนี่ยต้องบอกว่า cooldown ไวมากๆนะ ยี่สิบเอ็ดกับยี่สิบห้าวิไวมากๆ บอกเลยนะว่าเป็นสายวิ่งที่มี damage นะครับ แต่ถามว่านะ patch ปัจจุบันเนี่ยมันมีตัวละครที่ฆ่ามันได้เยอะมัน มันสู้ยากอ่ะ เออ ส่วนตัวผมมองว่าสู้ยากนะ ดังนั้นถ้าใครอยากจะเล่นมัน rank สูงๆลำบาก อันนี้ต้องคุยกันตามตรงนะลำบากครับ เจอโซโล เจอไคโดมัน มันลำบากจริงๆอะครับ เออ skill แทบจะไม่ได้ออกก็ตายก็ได้ครับ อืม ดังนั้นก็ ไม่อยากให้หยิบนะ ไม่อยากให้หยิบ ในส่วนต่อมาส่วนของ sup ก็ทำไม่ได้ด้วยนะครับ อ่ะ ในส่วนของคุณสมบัติเนี่ย อย่าง อย่างที่ผมบอกครับ ถูกแสดง minimap ฐานะทีมศัตรูก็คืออยู่ฝั่งเดียวกับศัตรูครับ เมื่อเลื่อนมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เห็นไหม ก็ดังนั้นคนก็เลยไม่รู้ว่าใครอยู่ทีมเรานั่นเองนะฮะ ก็มีข้อดีแค่นี้แหละ ส่วนที่เหลือไม่มีเลยครับ ดังนั้นก็เลยบอกว่าเป็นไปได้อย่าหยิบนะ อันนี้คือคำแนะนำนะ อย่าหยิบนะครับ เพราะว่าสาย damage ที่แบบ มีอย่างเงี้ยมันยังมีอีกเช่น หรือว่าคุณจะไปเล่นเป็นตัวเลจูก็ได้ อันนี้คือคำแนะนำนะ สายวิ่งเหมือนกัน สี่ดาวเหมือนกัน เล่นเลจูยังดีกว่านะครับ อันนี้คือคำแนะนำเนาะ